โอเคครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับกับวายุฟ้าครามนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมยิงซอมบี้นะครับมารีวิวให้กัน สนุกสนุกนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ผมจะบักออกได้เปล่า นะถ้าอยู่ข้างในผมจะไปไม่ถึงอ่ะผมต้องการตังค์อ่ะตอนนี้ผม อยากหาตังค์อ่ะ ตอนนี้ผมอยากหาตังค์อ่ะ นะผมยอมตายก่อนดีกว่า ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเพื่อนๆอ่ะ เพื่อนๆเอาอยู่หรือเปล่าไม่รู้ เอาอยู่นะผม ก็ออกมาได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับบั๊กออกมาอยู่ข้างนอกนะครับ ก็ หาตังค์นะครับผมจะไม่ค่อยชอบ ถ้าเกิดอยู่ข้างในอ่ะมันจะได้ตังค์น้อยครับเพราะเราผ่านได้เวฟน้อยนะ เราผ่านได้ไม่กี่เวฟแต่ถ้าเราบั๊กออกเนี่ย เราจะ อยู่ได้ นานนะครับเพราะมันออกมาทำอะไรเราไม่ได้นะครับแค่ พยายามประหยัดลูกกระสุนให้มากที่สุดนะครับผมก็จะ สบายอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าถามเล่นแบบไหนมันกว่าก็ แน่นอนครับก็แบบ อยู่ข้างในนั่นแหละสนุกกว่าแน่นอนนะครับลุยบุกอย่างเดียวนะครับแต่ ข้างนอกมัน คือสำหรับคนต้องการตังค์อะถ้าไม่ต้องการตังค์ต้องการความสนุกก็อยู่ข้างในนั่นแหละนะ อาจจะมีกระตุกนิดๆนะครับขออภัยด้วยเพราะว่า อัดไปด้วยแล้วเล่นไปด้วยเนาะ ตายได้แล้วมั้ง ผมใช้เป็นลูกซองนะครับตอนนี้นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ โอ้โหต่อหน้าต่อตา โอ้กระตุก มันกระตุกผมเล่นไม่ค่อย ได้เหมือนกันนะเล่นยาก ออกมาออกมาคานออกมาคานออกมา มีการแซงด้วยนะครับผม มีการเดินแซงกันด้วยว่ะเจ๋งว่ะ ปิวเลยมึงปิวยิ่งกว่ากระดาษเจอลูกซองอัด ลูกซองนี้สำหรับโหมดยิงซอมบี้ก็โหดสุดๆแล้วเนาะถือว่าโหดสุดๆแล้ว ใครอยากลองโหลดก็ลองโหลดได้ครับถ้าเกิดว่า พิมพ์เข้าไปใน Play Store เกมยิงซอมบี้ออนไลน์นะครับขึ้นชื่อเห็นแน่นอนนะผม เห็นรูปทหาร ถือปืนข้างหลังมีซอมบี้ทำท่าจะตบนั่นแหละครับใช่เลย ภาพมืดหน่อยแดงมืดอะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละครับ ใช่มันละ ก็จะมีเสียงรบกวนเรื่องโทรทัศน์นิดหนึ่งนะต้องขออภัยด้วย ก็ ธรรมดานะเป็นเรื่องปกติ มีพี่แบงค์ด้วยนะครับคือชื่อแบงค์นะพี่แบงค์อะไรนะ ใช่ไม่รู้เหมือนกันอะ ก็โฆษณา เกลียดมากครับโฆษณา เกมนี้จะนิดๆหน่อยๆก็จะหลุดนะครับผมใช่แน่นอน นิดๆหน่อยๆก็หลุดนิดๆหน่อยๆก็หลุดนะครับ มันก็ คือแบบคุณกดผิดไปกดถูกไอ้ปุ่มเนี่ยทับหน้าจอแบบให้มันอยากเราจะกดเปลี่ยนหรือว่ากดย้อนกลับอะไรเนี่ย มีสิทธิ์หลุดได้เยอะมากนะครับ รบกันต่อครับผม ยืนอยู่ที่เดียวนี่แหละครับเดี๋ยวมันก็มาเรื่อยๆมาให้เรายิงเล่นนะครับ ผมยังไม่ได้ตั้งเมาส์อ่ะขออภัยด้วยนะครับ มันก็เลยแบบสายสะบัดเร็วไปหน่อยนะ ไม่เป็นไรหรอก เล่นไปเรื่อยนะครับผม ปืนกลผมอยากเป็นปืนกลกากๆนะครับเนี่ย ยิงไม่อยากตายนะครับผมก็เลยไม่เอาดีกว่า ลูกสองเนี่ยสะใจดี เต็มนะครับ ยิงถูกแขนก็ยังตายอ่ะ สุดยอดโหดนะครับลูกสอง ก็ปืนลั่น <laughs> มีปืนลั่นหน้ากันด้วย สนุกนะเกมนี้ มันต้องเข้าไปรบข้างในถึงจะสนุก แต่ถ้าเข้าไปรบข้างในผมก็จะไม่อยู่แบบ ไม่เล่นด่านนี้นะครับ เพราะด่านวันนี้มันบั๊กได้ด่านเดียวนะ ด่านอื่นมันบั๊กไม่ได้ ลองแล้วก็เลย ผมก็เลยเอาแบบว่า เอามาหาตังค์ก่อน ตอนนี้ไม่มีตังค์เลยนะครับ ตังค์ไม่เหลือสักบาท ขอบั๊กเอาตังค์ก่อน หาตังค์ซื้อปืนโหดๆนะครับผม มา โอเค ได้มา 6,000 นะครับผม ก็โฆษณาไป 6,000 โอเค เพราะว่าจะหาซื้อปืนกล ปืนอะไรดี เนี่ยผมชอบชื่อปืนเนี้ย ผมชอบมากเลยปืนเนี้ย ผมชอบลำกล้องมันอะ ปืนนี้ก็ได้นะ ปืนนี้ก็ชอบเนี่ย ก็โออะนะ ปืนนี้ราคาเท่าไหร่นะ 60,000 บาท อ๋อ เกือบเปลี่ยนปืนไม่ได้ เฮ้ย แล้วปุ่มยิงหายไปไหนวะเนี่ย อ๋อ มันบั๊กนะครับ มันบั๊กเราก็ต้องกดย้อนกลับแล้วกดตัวอะไรกดใหม่นะครับ เริ่มเล่นใหม่ มันเป็นบั๊กเกม มันก็มีบ้างนะเกม มันยังไม่สร้างการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับผมอยากมันอัปเดตปืนให้มากกว่านี้ ถ้ามันอัปเดตปืนมากกว่านี้ผมจะดีใจมากนะครับ บางครั้งก็มีลูกสองนะครับ พวกลูกสอง หมอนั่นแม่งโหดไม่เบาเข้ามาใหม่ คนญี่ปุ่นนะ คนญี่ปุ่นหรือคนจีนวะ แม่งกูแยกภาษาไม่ออกเลยญี่ปุ่นหรือจีน ช่างแม่ง ท่านเทพนะครับผม ไม่รู้ว่าเขาจะรอดได้อีกนานแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ บอดใหญ่ ถ้าเกิดอยู่ข้างในคนเดียวก็ ไม่รอดนะครับนะ ต้องมีเพื่อนช่วยหลายๆคนนะรอดนะครับผมถ้าอยู่คนเดียว รอดยากกว่าเนาะ แต่หมอนั่นโหดจริงอะยิงโคตรแม่นอะ ไม่ต้องวิ่งมาหากูกูไม่รู้จักมึง ไม่คุ้มกันหลังให้นะฟอย โอ้มีผีบักด้วย เป่าหัวแหลกโอ้โหเสียงสนั่น เสียงปืนใครเอ่ยเสียงสนั่นมาก อยู่ตรงไหนเสียงปืนสนั่นมากเลย ปืนนี้ราคาที่ได้ยินเสียงอยู่คือปืนที่แพงที่สุดแล้วนะครับ จบครับผม โฆษณาว่าจริง ขอรีโหลดกระสุนก่อน โอเค โอเคพร้อม ลุยกันต่อได้เลยครับมีตังค์เท่าไหร่ละ609 6,900โอ้ part ที่10ครับผมเดี๋ยวไป ที่ประมาณ part สัก15เนาะ15เดี๋ยวพอนะครับ อ่านนานไม่ได้เดี๋ยวเครื่องผมจะพัง โทรศัพท์ผมยิ่งกากๆอยู่นะครับผม รอบที่แล้วที่อัดคลิปสอน bug ไปแล้วก็สอนคลิปรีวิวไปคลิปหนึ่งเล่นคลิปรีวิวคลิปหนึ่งก็ เจ๊งเลยนะครับผม เครื่องนี้ผมก็ใช้เครื่องเดิมเนี่ยนะรีวิว ไม่มีตังค์ซื้อ อุ้ย โอ้โหผีมาเยอะกระตุก ขึ้นไปข้างบนช่างมันนะครับแต่มันก็เดินลงมาอยู่ดีนะ เสียงได้ยินแต่เสียง เห็นละ ทำไมกระตุกขนาดนี้ครับเนี่ย ผีมันเยอะเหรอ โอ้กระตุก กระตุกมากๆครับผม เกมนี้เล่นกันทั่วโลกนะครับเกมนี้นะ เล่นกันทั่วโลกเลย โอ้ยกระตุก ผมใช้แอปตัวนี้อัดแล้วมันกระตุกกว่านะ รอบหน้ามันต้องเปลี่ยนแอปอัดแล้วนะ แอปนี้อัดแล้วมันกระตุกมากเลยอะโอ้ดิ ผมแทบจะเล่นไม่ได้อะครับ ดูดิโอ้โห โอ้โหอัดต่อได้ไหมเนี่ย ผมว่าอัดต่อไม่ได้แน่เลย ผมอัดต่อไม่ได้แน่เลยครับกระตุกมาก โอ้กระตุก โอ้กระตุกกระตุกกระตุก เอาละครับพอเถอะครับไม่ไหวแล้วนะครับมันกระตุกนะครับผม โอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ part นี้ไม่ไหวครับผมกระตุกมากเลย ครับผมโอเคครับผม บ๊ายบายครับผม